ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านผม chanunchok บัวงามนะครับผม วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาอาชีพ เสริมที่จะมาสร้างหรือว่าต่อยอดในเรื่องของรายได้นะครับให้เพิ่มมากขึ้นและก็ เป็นช่องทางนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ นำสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับในการวิเคราะห์นะครับที่จะเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะครับให้เหมาะ กับตัวเราเองว่า ลักษณะเครือข่ายที่ดีเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราจะมองเห็นแล้วว่าถ้าเราได้วิเคราะห์นะครับ เราก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับไปสู่เป้าหมายหรือว่าให้เห็นความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หลักในการพิจารณานะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับอของท่านนะครับ ปีเตอร์ดักเกอร์ครับผม ท่านมีหลัก นะครับเจ็ดองค์ประกอบด้วยกันนะครับในการพิจารณาในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆทุกท่านก็ต้องมาวิเคราะห์อีกแล้วครับว่า เราจะเลือกทำธุรกิจเครือข่ายประเภทไหนนะครับที่ให้มัน แมทกับเรานะครับและก็จะทำให้เราเนี่ย ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับและก็ มองเห็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับผม หลักๆเลยนะครับในการพิจารณาทำธุรกิจเครือข่ายหรือว่า เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือ Multi Level Marketing เนี่ยนะครับผมของท่าน ปีเตอร์ดักเกอร์นะครับ มีหลักในการพิจารณานะครับอยู่เจ็ดประการนะครับซึ่งจะเป็นการรวมเอาพลังทั้ง เจ็ดองค์กรเนี่ยเจ็ดองค์ประกอบเนี่ยครับมารวมเข้าด้วยกันนะครับ ให้ ต่อยอดหรือว่าทำให้ธุรกิจนั้นนะ ประสบความสำเร็จ และก็มีความมั่นคงนะครับอย่างข้อที่หนึ่งนะครับผมท่านปีเตอร์ดักเกอร์เนี่ยได้พูดถึงในเรื่องของ C นะครับ Company ก็คือบริษัทนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆต้องดูแล้วแหละว่าบริษัทนะครับ ลักษณะที่ดีของบริษัทที่มีความมั่นคงนี้เป็นยังไงนะครับผม นะครับ หลักๆเลยนะครับผมหนึ่งต้องมีความมั่นคงสูงนะครับผม ฐานะทางการเงินเนี่ยต้องมั่นคงสำนักงานนี่ต้องใหญ่และก็ทุกสาขาเนี่ยต้องลงทุนด้วยเงินสดนะครับผมอย่างณปัจจุบันนี้นะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หลายๆท่านอาจจะเห็นเครือข่ายมาเยอะมากนะครับผม เติบโตกันทุกวันเลยนะครับว่า ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์นะครับผมและก็ เกิดในการแข่งขันที่สูงมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย ทั่วๆไปนะครับจะเยอะมากเราต้องใช้ วิธีการในการวิเคราะห์อย่าง อย่างดีที่สุดนะครับผมว่าบริษัทนั้นมั่นคงเป็นยังไงนะครับสำนักงานใหญ่ โอเคน่าสนใจนะครับผมเงินลงทุนเนี่ยเขาใช้เงินสดในการต่อยอดทำธุรกิจหรือเปล่าหรือว่าไปกู้ จาก หน่วยงานสำนักงานการเงินมาหรือว่า องค์กรการเงินนะครับถ้าในเรื่องของการกู้กู้ยืมมาเนี่ยรับรองเลยครับแน่นอนเลยว่าต้องมี สิ่งที่ต้องได้ใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าองค์กรไหนเนี่ย ที่ลงทุนด้วยเงินสดหรือว่าเป็นเงินทุนของตัวเองเนี่ยก็รับรองเลยว่า ไม่มีในเรื่องของที่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยใช่ไหมครับผมเนี่ยครับหลักหนึ่งข้อหนึ่งในการที่จะ พิจารณาเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะครับผม ข้อสองนะครับผมก็คือในเรื่องของ Pre-product นะครับก็คือผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับเราต้องรู้ว่าองค์กรที่เราจะเข้าร่วมธุรกิจนั้นนะครับมีสินค้าเนี่ย ที่มีความจำเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีความหลากหลาย หลายประเภทหรือเปล่าพร้อมอด้วยคุณภาพเนี่ยแล้วก็มีมาตรฐานขนาดไหนนะครับเป็นที่ต้องการของ คนทั่วไปหรือเปล่านะครับเป็นสิ่งที่ต้องกินต้องใช้หรือเปล่าราคาสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราต้องวิเคราะห์แล้วแหละว่า product ตัวเนี้ย จะจะนำพาหรือว่าพาเราเนี่ย ต่อยอด ในการทำแนะนำสมาชิกหรือว่าสปอนเซอร์คนเนี่ยได้หรือเปล่านะครับตัว Product นี่ก็สำคัญนะครับผม ต่อไปนะข้อที่สามก็คือแผนนะแผนก็คือ แผนการตลาดนั่นเองนะครับผม แผนการตลาดหลักๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งต้องง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับผมหลักเลยมันต้องง่ายนะครับง่ายในการที่จะนำเสนอนะครับสอง สามารถจ่ายผล ตอบแทนเนี่ยได้ทุกวันไหมนะครับ จ่ายแบบไม่เว้นวันหยุดราชการเลยเนี่ยมีไหมและก็แผนการจ่ายเนี่ยต้องยุติธรรมเนี่ยถามว่า เราต้องวิเคราะห์ในในเรื่องของแผนการตลาดของ ธุรกิจเครือข่ายขององค์กรนั้นๆด้วยว่าแผนการจ่ายเงินเนี่ยชัดเจนไหมนะครับ แผนการตลาดพูดง่ายไหมอธิบายหรือว่าสปอนเซอร์คนง่ายไหมถ้าแผนการตลาดตัวไหนนะครับที่สามารถสปอนเซอร์คนง่ายพูดแล้วเนี่ย คนเข้าใจได้ง่าย แน่นอนครับธุรกิจนั้นต้องขยายเครือข่ายได้ง่ายขึ้นแล้วอย่างหนึ่งครับถ้าการจ่ายผลตอบแทนเร็วด้วยแล้วสามารถจ่ายได้ทุกวันเนี่ย ผมก็คิดว่าคงไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนใช่ไหมครับถ้า ในเรื่องของการจ่ายค่า ค่าตอบแทนเนี่ยเร็วนะครับแล้วก็มีวันหยุดในเรื่องของ วันหยุดราชการก็มีวันหยุดและเป็นแผนการตลาดที่ยุติธรรมมาก่อนมาหลังจ่ายเท่ากันนะครับ แซงกันได้แบบนี้ถือว่าเป็นแผนการตลาดที่ยุติธรรมนะครับเราต้องไปวิเคราะห์แล้วว่าองค์กรไหนที่มีแผนการตลาดแบบนี้นะครับผม ข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับในเรื่องของ ทรี เทน นะครับ เทรนก็คือแนวโน้มนะครับแนวโน้มในการที่จะทำธุรกิจว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ ต้องการนะครับของกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่านะครับแล้วก็จำเป็น ของอ่าเหมาะกับทุกชนชั้นนะครับแล้วก็อาจจะมองในถึงของเรื่องปัจจุบันและก็อนาคตด้วยว่าสินค้าที่เรา นำเสนอหรือว่าแผนการตลาดที่เรานำเสนอเนี่ย นะครับมันเหมาะกับ คนทุกกลุ่มทุกชั้นหรือเปล่านะครับ และก็ มองไปว่าถ้าอนาคตเนี่ยมันยังจะสามารถดำเนินธุรกิจหรือว่าสามารถที่จะต่อยอดได้ไหมกับสินค้าประเภทนี้หรือว่าแผนการตลาดแบบนี้นะครับผมถ้าเรามองในเรื่องของการเลือกทำธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตเนี่ย ผมคิดว่า เรา คิดว่ามันเป็นไปได้แน่นอนนะครับผมเราก็ต้องวิเคราะห์ในในเรื่องของเทรนด์ด้วยว่าเป็นที่ต้องการของ ทุกกลุ่มทุกคนหรือเปล่านะครับผม ข้อต่อไปนะครับผมเป็น ข้อที่ห้านะครับคือเรื่องของ timing timing ก็คือจังหวะและเวลานั่นเองนะครับว่า องค์กรนั้นนะครับดำเนินธุรกิจมากี่ปีแล้วนะครับดูนะครับผ่านการพิสูจน์มาแล้วเนี่ยในช่วงเวลา สามถึงสิบ ปีนะครับและก็อยู่ในช่วงที่กำลังเจริญเติบโตและมั่นคงอย่างยิ่งยวดนะครับแน่นอนครับธุรกิจเครือข่ายหรือว่าองค์กรเอกช่างนะครับที่ดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจเนี่ยนะครับ หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยก็เหมือนกับ ช่วงที่กำลังเรียนรู้อยู่นะครับว่าองค์กรเนี่ย จะขยายหรือว่าเติบโตหรือว่าปิดตัวไปนะครับเราต้องวิเคราะห์ว่าองค์กรเนี่ย ดำเนินธุรกิจมากี่ปีแล้วนะครับแน่นอนครับถ้า สามถึงห้า ปีเนี่ย ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับที่กำลังจะก้าวไปสู่ในเรื่องของการขยายหรือว่าเติบโตขึ้นนะครับผม ถ้าอยู่ในช่วง ห้า ปีถึง สิบ ปีแน่นอนครับธุรกิจนั้นมั่นคงแน่นอนนะครับเพราะอะไรครับเพราะผ่านการวิเคราะห์ผ่านร้อนผ่านหนาวในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการดำเนินธุรกิจว่าเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นสมาชิกในบริษัทนั้นนะสามารถต่อยอดหรือว่าสามารถที่ทำให้บริษัทนั้นเจริญเติบโตได้หรือเปล่านะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่หกก็คือทีม ทีมก็คือทีมงานนั่นแหละครับผม ต้องอยู่กับทีมงานที่ทำงานอย่างมืออาชีพนะครับและก็ทรงพลังที่สามารถที่จะนำพาท่านท่านสมาชิกทุกท่านเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริงหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ต้องวิเคราะห์เนี่ยแม่ทีมนะครับหรือว่าทีมงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากหลายๆเพื่อนหลายๆท่านเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ว่าเราเข้าอยู่เนี่ยถูกที่ถูกทีมหรือเปล่านะครับว่าทีมเนี่ยเขา มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่างแน่นอนครับ การที่เราจะไปสปอนเซอร์ลูกค้าหรือว่าสปอนเซอร์ผู้หวัง นะครับเขามองเลยว่าทีมงานเนี่ย work ขนาดไหนที่จะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จ นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่ เป็น กลุ่มผู้หวังเราเนี่ยนะครับเวลาเราออกไป present นะครับนำเสนอ share the show the plan share the product เนี่ย เขาต้องดูแล้วว่าทีมงานเนี่ย work ขนาดไหนพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาไหม นะครับเราก็ต้องเลือกในเรื่องของทีมว่า ทีมงาน พร้อมที่จะนำพาเราแล้วก็องค์กรเราสำเร็จ มากน้อยแค่ไหนนะครับผมข้อที่เจ็ดนะครับผมก็คือในเรื่องของ M Management นะครับก็คือก็คือผู้บริหารนั่นเองนะครับผม ผู้บริหารนะครับผมต้องเป็นมืออาชีพมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจเป็นหลักและก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างดีเนี่ยครับหลักหนึ่งของการพิจารณานะครับข้อที่เจ็ดนี่แหละของผู้บริหารผู้บริหารในองค์กรองค์กรนั้นนะบริษัท เครือข่ายเครือข่ายนั้นนะครับ ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างนะครับไม่เอาเปรียบเพื่อนๆสมาชิกไม่เอาเปรียบ สมาชิกที่เข้ามาใหม่เป็นแผนการตลาดแล้วก็ต้องทำแผนการตลาดที่มันยุติธรรม นะครับเราก็ต้องค้นต้องหาแล้วครับว่า ผู้บริหารบริษัทนั้นน่ะ มีวิสัยทัศน์ แบบไหนนะครับมี vision มากน้อยขนาดไหนที่จะนำพาตัวเราและก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้มากน้อยขนาดไหนนี่แหละครับสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาแชร์ในเรื่องของ การเลือกที่จะทำธุรกิจเครือข่ายนะครับผมยังไงนะครับเดี๋ยวติดต่อ วิดีโอที่วิดีโอหน้านะครับผมก็จะได้นำแนวคิดดีๆมาฝากเพื่อนๆธุรกิจอีกนะครับผมก็วันนี้ก็ กราบสวัสดีครับผม